สวัสดีครับ เจอกันกับบรรยากาศทุ่งนานะครับ ตอนนี้ก็ เข้าสู่ฤดูฤดูทำนาแล้วนะครับ ก็หลายๆคนก็มาทำความสะอาด ผืนนาของตัวเองนะครับ นะครับ ของผมก็ได้ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ท้องนาผมก็ รู้สึกโล่งแล้วแหละตัวนี้นะครับ คือว่าเห็นดินแล้วนะครับเห็นดินแล้วนะครับ นะครับ ครับตัวนี้ก็บรรยากาศ ยามเย็นนะครับประมาณบ่ายสามโมงนะครับ อ๋อก็แดดก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ แดดไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะครึ้มๆอย่างเงี้ยแหละครับตั้งแต่เช้าแล้วนะนะครับ ก็จะเข้าสู่บรรยากาศ บรรยากาศแบบว่าตอนเย็นๆนะบรรยากาศก็จะเป็นแบบว่า ตะวันคาบแก้วเงี้ยนะครับ ตะวันคาบแก้ว หลายๆคนก็จะแก้หลังแก้เอวกันแล้วนะครับช่วงนี้นะประมาณ <laughs> บ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงนี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับ เป็นวิถีชีวิต นะครับ การทำนานี่มันก็ จะว่าเหนื่อยก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเหนื่อยเหมือนกัน ว่าขั้นตอนมันก็เยอะนะครับ ขั้นตอนมันก็เยอะกว่าจะได้ปลูกกว่าจะได้กินข้าวเนี่ยนะครับ ขั้นตอนมันก็เยอะนะครับ แต่มันก็เหนื่อยเหนื่อยในช่วงนี้นะเหนื่อยในช่วงเตรียมแปลงนี้ พอข้าวมัน ยืนต้นแล้วก็ งานในงานในนาเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับ งานในนาเนี่ยก็จะน้อยลง ตัวนี้ก็จะเหนื่อยในการ ในการตัดหญ้านะตัดหญ้าแล้วก็ เผานะ เผาหญ้าที่เราตัดนะครับ เผาหญ้าที่เราตัด ให้มันเห็นดินเลยอะนะครับเห็นดินเลย นะครับก็จะทำการไถนะครับ เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการทำนานะครับ การทำนา ของผมนี่ก็ เสร็จแล้วนะครับตัดเสร็จแล้วก็รอเผานะครับรอเผา รอเผาหญ้าแล้วก็ รอจะจะไถหรือว่าจะปั่นแล้วก็ดูอีกทีนึงนะครับดูอีกทีนึงนะครับ ทางฝั่งนู้นก็หลายๆคนก็เริ่มทำแล้วแหละครับ ครับ แต่ของผมนี่จะทำการปลูกแบบ แบบการหยอดเมล็ดนะครับหยอดเมล็ด ก็เหมือนกับทุกๆปีนะที่ผมเคยทำนะครับหยอดเมล็ด วิธีในการทำนี่มันก็จะค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่นะครับ ในการหยอดเมล็ดเนี่ยนะ เพราะว่ามัน เพราะว่ามันทำคนเดียวได้อะนะครับทำคนเดียวได้ ถ้าเกิดว่าไถเสร็จนี่แล้วก็ ไถเสร็จนี่แล้วก็เดี๋ยวก็จะ อ่าเกลี่ยให้เรียบเกลี่ยให้เรียบ เกลี่ยให้เรียบอย่างเงี้ยนะก็หยอดเมล็ดเลยนะครับ ก็พอฝนตกลงมาก็ ผมต้องคุมหญ้าก่อนนะครับ เกลี่ยให้เรียบแล้วก็หยอดเมล็ดแล้วก็คุมหญ้าคุมหญ้าแล้วก็ รอให้เมล็ดงอกเนี่ยนะ แล้วก็รอใส่น้ำ นี่แหละครับมันก็ง่าย ขั้นตอนมันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำวิธีที่ผมจะทำนะนะครับติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ที่ยัง อยากจะทำเกษตรนะครับปลูกข้าวปลูกอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นเหมืองครับเหมืองน้ำ น้ำก็จะไปทางนี้ครับ ก็ไหลลงมาในม่องนาของเรานะครับ หลายคนก็ใช้วิธีการ หว่านกล้าหว่านกล้าแล้วก็ดำนานะครับ หว่านกล้าแล้วก็ดำนา ถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นอ่ะมันก็ มันก็ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับผลผลิตนะผมคิดว่าผลผลิตก็จะดีหน่อยนึง สาเหตุที่ว่ามันมันดีเพราะว่า มันไม่ต้องสู้กับหญ้าเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องสู้กับหญ้าเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเราไถเสร็จปั๊บเนี่ย เอาเราหว่านกล้านะครับหว่านกล้ากล้ามันโตพอดีแล้วสักเดือนนึงนะเดือนนิดๆนึงนะ แล้วก็ เรามาทำความสะอาดนาแล้วก็ไถอย่างเงี้ยนะครับ ไถแล้วก็เฝียน้ำนะครับเฝียน้ำให้มันเสมอเลยนะครับแล้วก็ เอาเอาเอาข้าวมาดำนาอย่างเงี้ยนะ ครับเหมือนเดิมๆเหมือนที่เราเคยทำมาครับทำ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับทำแบบนั้นนะ แล้วก็ พอปลูกข้าวเสร็จก็ เอาน้ำเอาน้ำใส่นะครับน้ำใส่เลยอย่างเงี้ยมัน หญ้ามันก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้งอกเลยนะครับ ในท้องนาเราก็จะมีแต่ข้าวนะครับมีแต่ข้าว เพราะว่าข้าวเนี่ยมันกลัวหญ้านะครับถ้าเกิดว่าหญ้าเยอะเนี่ยมันข้าวมันยังไงมันก็จะไม่สวยครับ ข้าวมัน มันจะไม่ค่อยแตกกอนะครับแล้วก็มันก็จะไม่สวยไม่โตอ่ะนะครับ หญ้านี่คือศัตรูสำคัญเลยสำหรับ ข้าวนะครับ แปลงไหนที่คุมหญ้าได้นี่ก็ ข้าวก็จะได้ผลผลิตดีนะครับ แต่แบบถ้าเกิดว่าดำนาเนี่ยมัน มันข้อเสียอย่างหนึ่งมันคือมันทุนมันเยอะนะครับทุนมันเยอะมันต้อง ใช้คนในการทำมันเยอะ มันก็จะ เสียค่าใช้จ่าย ในหลายๆขั้นตอนนะครับหลายๆขั้นตอน นะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่า ไม่คิดอะไรก็ทำเลยนะครับปลูกดำนา มันก็ก็ดีนะครับก็ดี ครับ จะได้ข้าวเยอะ แต่ว่าอย่างของแปลงของผมเนี่ยนะนะครับผมจะทำแบบ หยอดเมล็ด มันเป็นวิธีที่ง่ายทำคนเดียวได้นะครับทำคนเดียวได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆ อยาก รู้นะผมทำยังไงนะผมปลูกนาเนี่ยไอ้ทำนาเนี่ยผมทำคนเดียวนะครับ สามารถที่จะทำได้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอ่า อยากติดตามนะครับจะดูว่ามันเป็นยังไงนะก็กดติดตามรับชมไว้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่หลงเข้ามานะนะครับ มาดูการทำ อ่าการทำข้าวทำข้าวนะครับ ลิ้นพันกันแล้วทำข้าวปลูกข้าวอย่างเงี้ยนะ ปลูกข้าวในแบบของครัวบ่าวหนุ่มนะครับ แบบของครัวบ่าวหนุ่มครับ เป็นวิธีที่ง่าย ครับ ก็ผลผลิตที่ผมเคยได้นะ อย่างการดำนา ดำนาอย่างเส้นข้างๆนี่นะเขาจะดำนานะครับ แปลงถัดไปผมนะเขาดำนาที่เผาเผาควันอยู่เนี่ยดำนาเนี่ย อย่างสมมติว่าตีกลมๆเนาะว่าตีสักหมื่นหนึ่งเนาะ หมื่นหนึ่งเขาจะใช้ ใช้ทุนอยู่ประมาณ ที่หมื่นหนึ่งอ่ะหมื่นหนึ่งนะครับ หมื่นหนึ่งแต่ข้อของผมนี่ ทำคนเดียวนะครับ จะใช้ทุนอยู่ประมาณ เออมันก็จะใช้อยู่ประมาณ สองสามพันครับสองสามพัน ครับเฉพาะค่าปุ๋ยนะ ก็ค่ารถไถ ปั่นสักรอบนึงครับ ปั่นสักรอบนึงครับ สองสามพันก็ประมาณนี้แหละนะครับ มันก็จะมันก็จะไม่เหมือนกับที่ ดำนานะครับผมนี่มันก็จะประหยัดหน่อย แต่ข้าวเนี่ยมันก็จะ อย่างเขาได้อยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบกระสอบนะผมก็จะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด เนี่ยนะยี่สิบแปด เนี่ยประมาณนะ ยี่สิบห้ายี่สิบแปดเนี่ย มันก็จะราวๆนี้นะครับก็จะลดหลั่นกันไปนะครับท่านผู้ชมว่าไหนดีนะครับไหนดี แต่มันก็ ยังไม่พูดถึงเรื่อง เอ่อ โรคแมลงนะครับเชื้อราแมลงที่จะบุกอยู่นะ ที่จะบุกสวนบุกไร่เรานะในช่วงที่ข้าวกำลังออก รวงออกกำลังตั้งท้องออกฝักออกรวงเนี่ยนะออกรวงเนี่ยนะครับ ยังไม่พูดถึงจุดนั้นนะครับครับ นะครับ แล้วก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับช่องครัวบ่าวหนุ่มนะครับ มันก็จะเริ่มทำนาแล้วแหละตัวนี้ก็จะเริ่มทำคลิปทำนาแล้วนะครับ ทำคลิปทำนานะครับ เพื่อนคนไหนที่ สนใจในการทำนานะครับก็ติดตามรับชมได้ของผมก็เป็นแบบบ้านๆนะครับบ้านนอกบ้านนานะครับ การทำเกษตรแบบบ้านนอกบ้านนานะครับ พูดแบบแต่ความจริงนะพูดตรงๆครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ ครับตรงๆเลยครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ นะครับ ก็สวัสดีครับ